ลูกหนี้เฮ อิออนประกาศช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า สำหรับนะคะการประกาศนี้นะคะสำหรับ อิออนประกาศช่วยลูกหนี้ วันที่ ยี่สิบแปด มีนานะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เพจ อิออนนะคะได้ออกมาประกาศว่าเพื่อช่วยเหลือและบรรเทาภาระให้แก่ลูกค้าที่ได้รับผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อมจากโควิด สิบเก้า บริษัท อิออนธนสินทรัพย์ไทยแลนด์จำกัดมหาชน ได้พิจารณาให้ความช่วยเหลือด้านสินเชื่อแก่ลูกค้าดังที่ปรากฏในตารางด้านล่างนี้ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องติดต่อแจ้งความจำนงมายังบริษัท ทั้งนี้มาตรการนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งจะครบกำหนดชำระวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปนะคะ มาดูกันนะคะว่าประเภทสินเชื่อมีแบบไหนกันบ้างนะคะ ประเภทสินเชื่อบัตรเครดิต อิออนนะคะ ลดอัตราผ่อนชำระคืนขั้นต่ำนะคะ เดิม สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นดังนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่น้อยกว่า ห้าร้อย บาทต่อรอบบัญชี ในรอบบัญชีที่ครบกำหนดชำระวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อันนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ไม่น้อยกว่า ห้าร้อย บาทต่อรอบบัญชีนะคะ แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ไม่น้อยกว่า ห้าร้อย บาทต่อรอบบัญชี ในรอบบัญชีที่ครบกำหนดชำระวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เช่นกันนะคะ อันนี้นะคะ แปดเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่น้อยกว่า ห้าร้อย บาทนะคะ ต่อรอบบัญชีนั่นเองนะคะ สำหรับอของใครที่เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า ต่อมานะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ไม่น้อยกว่า ห้าร้อย บาทต่อรอบบัญชีนะคะ ในรอบบัญชีที่ครบกำหนดชำระนะคะ วันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เป็นต้นไปนะคะ อันนี้จะเป็นรอบ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่น้อยกว่า ห้าร้อย บาทต่อรอบบัญชีนะคะ ซึ่งนะคะ หมายเหตุยังมีข้อยกเว้นนะคะ ยกเว้นนะคะ บัตรเดบิตนะคะ อิออน Corporate Card นะคะ ทุกประเภทนะคะ สอง ยกเว้นรายการผ่อนชำระรายเดือนนะคะ อิออน Happy Plan นะคะ บัตรสมาชิก อิออน สินเชื่อ Your Cash นะคะ ลดอัตราผ่อนชำระคืนขั้นต่ำเดิม สามเปอร์เซ็นต์ ดังนี้นะคะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่น้อยกว่า สามร้อย บาทต่อรอบบัญชีในรอบบัญชีที่ครบกำหนดนะคะชำระวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ อันนี้นะคะเพื่อนๆก็ ดูนะคะว่าบัตรของเพื่อนๆแต่ละท่านนะคะเป็น ประเภทไหนนะคะ อันนี้ก็จะมีข้อยกเว้นด้วยนะคะ หมายเหตุนะคะ ไม่รวมรายการผ่อนชำระรายเดือนนะคะ สอง นะคะ ยอดชำระขั้นต่ำต้องไม่ต่ำกว่าดอกเบี้ยที่เรียกเก็บในรอบบัญชีนั้นนะคะ สินเชื่อ เช่าซื้อนะคะ หนึ่ง รถจักรยานยนต์วงเงินไม่เกิน สามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สอง รถยนต์วงเงินไม่เกิน สองแสนห้าหมื่น บาทนะคะ พักชำระเงินต้นและดอกเบี้ยในรอบบัญชีที่ครบกำหนดชำระวันที่ สอง พฤษภาคม หกสาม ถึง สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เช่นกันนะคะ อันนี้ก็เป็นหมายเหตุนะคะ หมายเหตุต่อมานะคะ ลูกค้าที่ค้างชำระเงินต้นหรือดอกเบี้ยเกินกว่า เก้าสิบ วันหรือ สาม เดือนนับแต่ วันครบกำหนดชำระณวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะไม่ได้รับสิทธิ์ตามมาตรการนะคะ ความช่วยเหลือด้านสินเชื่อนี้นะคะ นั่นก็คือ ลูกค้าที่ยังไม่ได้จ่ายนะคะ ยังไม่ได้จ่าย ทั้งต้นทั้งดอกนะคะ นั่นก็คือค้างชำระนั่นเองนะคะ ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์นี้นะคะ อันนี้นะคะเป็นประกาศจาก อิออน นะคะ เป็นหนังสือประกาศออกมาเลยนะคะ เพื่อความมั่นใจนะคะว่าทาง อิออน นะคะได้ช่วยนะคะ ได้ช่วยเหลือนะคะ ลูกหนี้ ทุกๆท่านนะคะ หากใครนะคะที่ ได้เป็นลูกหนี้อยู่นะคะ ลูกค้าอยู่เนาะ ก็ ตรวจสอบดูนะคะว่าของเพื่อนๆนะคะ เป็น สินเชื่อประเภทไหนนะคะ และก็จะได้ไปนะคะ ตรวจสอบกันนะคะว่าจะได้พักชำระหนี้กันหรือเปล่านะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ